นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราพาน้องเพิร์ทมาพักที่โรงแรมน่ารักน่ารัก Mood Hotel ค่ะ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคนสวยมาก น่ารักมาก ดูดิ มีเจ้าตัวอมยิ้มแอบอยู่ไป เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราพาน้องเพิร์ทมาพักที่โรงแรมน่ารักน่ารัก Mood Hotel ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ นี่พอเราเข้าประตูไปทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้เลย สีเหลืองๆนะคะ แล้วก็มีเจ้าอีโมจินะคะ เป็นหน้ายิ้มเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์แบบนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือด้วยค่ะ ด้านขวาที่เห็นก็จะเป็นตัว reception นะคะ หรือว่าเป็นล็อบบี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก่อนที่จะดูข้างบนเรามาดูนี่กัน อันนี้นะคะก็เป็นไม้โยกสำหรับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆมาเล่นได้ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีทางเชื่อมไปอีกตึกนึง ที่ด้านซ้ายจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีตู้สำหรับกดน้ำแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ให้เราได้มาใช้บริการกันด้วยค่ะ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคนสวยมาก น่ารักมาก ดูดิ มีเจ้าตัวอมยิ้มแอบอยู่ไป ห้องเราเพิร์ทห้องไหน 15804โอ้ยแล้วเลข 5804 แล้วดูเลขนะ เลขอะเลขที่ไฟห้องไฟเอ้ยเลขที่ห้องอะเขาเป็นไฟด้วยนะเพิร์ท ใช่ สวยเนาะ น่ารักมากเลยอะ เอ้ยเพิร์ทป้าชนกระจกสั่นเลย
นี่ไงฟ้า
อ่ะป้าเปิดเข้าไปเลย ไป เฮ้ยไหนเราดูดิว่าห้องข้างในเป็นไง เฮ้ยยังมืดอยู่นะ เรายังไม่เห็นอะไร ข้างหลังหรือเปล่า เราจะรอน้องเพิร์ทเปิดไฟให้ เฮ้ย
เปิดไฟเองนะเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยพอเข้ามานี่ห้องน้ำจะอยู่ริมนี้เลย แล้วก็เป็นอ่างล้างมืออยู่ข้างนอก ใช่แล้ว
ห้องนอนนะ
ใช่แล้วก็นี่คือห้องนอนของเพิร์ทนะ เออ น่ารักมากที่สำคัญเพิร์ทมันมีสัญลักษณ์ด้วย นี่ เจ้าตัวปากจูไหนทำหน้าแบบเขาดิ <laughs> ดูสิน่ารักไหม สำหรับ Mood Hotel นะคะ จะตั้งอยู่ที่พัทยาเหนือนะคะ ที่เราเลือกตรงนี้เพราะว่าวันที่เราไปเราหาโรงแรมที่มันใกล้ชายหาดใช่ไหม อันนี้คือใกล้มากเดิน 3 นาทีประมาณแบบ 200-300 เมตรก็ถึงชายหาดพัทยาเหนือเลย ที่นี่เขาก็ตกแต่งดีนะคะ นี่เดี๋ยวคอยดูนะ มีไฟที่อยู่ใต้เตียงด้วยก็คือสวยงาม มีอุปกรณ์ครบนะคะ สบู่หรืออะไรพวกนี้มีครบ แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วย มีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ ค่อนข้างพร้อมนะคะ แล้วก็แต่ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้านะคะ แม่ได้มาอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ เนื่องจากเป็นวันธรรมดาเนาะ